สวัสดีครับพวกเราทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับระบบสายโทรศัพท์ในฝั่งของตึกหรือในฝั่งของอาคาร ในฝั่งของตึกหรือในฝั่งของอาคาร โดยปกติทั่วไปแล้วผู้รับเหมาเขาก็จะ รับเหมางานวางระบบไว้ให้เราเรียบร้อย เมื่อบทที่แล้วเราก็ได้พูดคุยกันว่าจากในห้องก็มาตรง junction box หรือบล็อกของแต่ละชั้น โดยการเรียงตั้งแต่ ห้องที่ 1 ห้องที่1เนี่ยเขาก็จะไป connect เข้ากับไอตัว connect ของ KONE ในลักษณะอย่างนี้นะ ห้องที่ 1 ก็จะอยู่ช่องที่ 1 ห้องที่ 2 อยู่ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ที่ 4 เรียงกันไปจนครบ จำนวนทั้งหมดกี่ห้อง บทที่แล้วเราได้พูดคุยกันว่ามีชั้นละ 20 ห้อง 20 ห้องก็ใช้ตัว Connect อยู่ 2 ตัว เพราะว่า 1 ตัวมันเท่ากับ 10 ห้อง 2 ตัวก็ 20 ห้อง ฝั่งตึก ลากแต่ละห้องเข้ามา ห้องที่ 1 จะอยู่ช่องที่ 1 ห้องที่ 2 ก็อยู่ในช่องถัดไป ไล่ไปเรื่อยๆจนครบ ทีนี้พอต่อจากตึก เอาลงมา MDF ใหญ่ข้างล่างก็จะเป็นสายขนาด 25 คู่สาย สาย 25 คู่สายนี้ถ้าเราดูให้ดีเนี่ยเขาก็จะเรียงกัน ตั้งแต่ ขาวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินอยู่ช่องที่ 1 ขาวน้ำเงิน ขาวส้ม ขาวเขียว ขาวน้ำตาล ขาวเทา แดงน้ำเงิน แดงส้ม แดงเขียว แดงน้ำตาล แดงเทา ครบ 10 ช่องพอดี พอขึ้น connect ที่ 2 ก็ในทำนองเดียวกันนะก็จะมา ดำนะก็จะมาเป็น ดำน้ำเงิน ดำส้ม ดำเขียว ดำน้ำตาล ดำเทา ไล่เข้าไปจนครบ อีก หนึ่งแถวนะครับ ทีนี้พอได้ครบทั้งหมด 20 ก็เท่ากับ 1 ชั้น 1 ชั้นเขาก็จะ ปล่อยสายลงมา 25 คู่ แล้วก็จะมี mark อยู่ข้างล่าง ก็ประทานโทษผมก็ได้ กำลังคุยถึงคราวที่แล้ว เอาเป็นว่าคราวนี้เราจะมาคุยกันตรง MDF จากข้างบนมันจะลงมาในลักษณะที่ผมพูดมาทั้งหมด พอมันลงมาทั้งหมดปุ๊บ พอมันมาเข้าตรง MDF ปุ๊บเนี่ย ก็จะเรียงคล้ายๆกับเรียงจากข้างบน เพราะว่าใช้ตัว Connect ชั้นละ 2 ตัว ก็คือ 20 ห้อง ทีนี้พอมาอยู่ตรง MDF ข้างล่างเนี่ย20 ห้องก็ใช้ได้2ตัว และทีนี้พอมาถึงชั้น3พอมาถึงชั้น2ชั้น2เนี่ยเขาก็จะไปดูตรงสาย20 25 คู่ ที่มันมี mark ให้รู้ว่าเป็นของชั้น2เอามาเข้าในกลุ่ม MDF อีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเข้าในลักษณะเดียวกันไงฮะก็เริ่มตั้งแต่ขาวน้ำเงิน ขาวส้มขาวเขียวขาวน้ำตาลขาวเทา ครบ10ได้10ห้อง1แถว แล้วก็ มาเริ่มดำ น้ำเงิน ดำ ส้มดำเขียวดำน้ำตาลดำเทาไล่เข้าไปอีกเป็นของชั้นที่2หลังจากจบชั้นที่2ปุ๊บก็จะมาเริ่มที่ชั้นที่3ถัดไปอีก ลักษณะอย่างนี้ไล่ๆกันไปพอมาเริ่มชั้นที่3ก็จะเริ่มตรงขาวน้ำเงินเหมือนเดิมนะขาวน้ำเงินก็จะไปอยู่ตรงช่องที่1ขาวส้มช่องที่2ขาวเขียวช่องที่3ก็ไล่ไปจนครบ10ช่อง ก็ได้เท่ากับ10ห้อง หลังจากนั้นปุ๊บก็มาถึงห้องที่11ห้องที่12 13 14 15 16 17เป็น อีก20ห้อง20ช่องพอครบ20ช่องปุ๊บก็จะได้เท่ากับ ในตึกทั้งหมด60ห้อง อยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆตามที่ ได้อธิบายให้ฟังเมื่อกี้นี้ชั้นหนึ่งก็จะอยู่กลุ่ม20ห้อง ถัดมาก็เป็นชั้น2อีก20ห้อง ถัดมาก็ได้เป็นชั้น3อีก20ห้อง แล้วมันจะมี connect เหลืออยู่อีก1 connect เป็น connect ที่7ไอ้ connect ที่7เนี่ยมันจะเอามาใช้สำหรับ โอเปอเรเตอร์ หนึ่งช่องก็คือ ช่องที่1โอเปอเรเตอร์ ช่องที่2อาจจะสำรองหรืออาจจะเป็นผู้ช่วยโอเปอเรเตอร์ ส่วน3 4 5 6จนถึง4 24 64ก็จะเป็น ส่วนของการ spare ไว้ ช่องที่เหลือข้างหลังมาก็จะเป็นช่องที่จะใช้สำหรับ สายองค์การโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็ จะได้มีการ mark ต่างๆไว้ให้รู้ว่าในตู้ MDF 1 ตู้ จากฝั่งของตึกมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเขาก็จะปิดไว้ตรงฝา MDF ของเขา หลังจากนั้น พอฝั่งตู้โทรศัพท์เข้ามาติดตั้ง ก็จะมาดูจากข้อมูลเดิมทั้งหมด ของผู้รับเหมาที่เขาทำไว้ว่าเขาทำไว้อย่างนี้งี้นะมีตามขั้นตอน1 2 3 4 5แบบนี้มันจะตรงกันโดยอัตโนมัติพอมันตรงกันโดยอัตโนมัติปุ๊บ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในฝั่งของ ตู้โทรศัพท์ว่า MDF ออกจาก MDF แล้วไปเข้าตู้โทรศัพท์เข้าไปในส่วนไหนเพราะฉะนั้นในส่วนนี้วันนี้ฝั่งตึกเป็นอันว่าเข้าใจตรงกันลักษณะนี้สวัสดีครับ